ยอกรกรายถวายพระพร บวรสวัสดิ์ ใต้ร่มฉัตรพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กรองมะลิ ร้อยดวงใจ ไทยทุกดวง น้อมบำบวง เทิดพระคุณบุญบารมี เก้าสิบสาม พระพรรษา ประชาสอง เกียรติเกิกก้อง เกษมสวัสดิ์ เรืองรัศมี กราบพระบาทด้วยจงรักแลภักดี เปล่งวจีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเจริญสุขแซ่อึ่ง รองประธานหอการค้าจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกหอการค้าจังหวัดตรัง